There's not much to say for me. That's okay.
ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านมอญวัดคันลัดนะอ่าเป็น
ค่ะ อ๋อ
อ่าเป็นจุดแรกของการท่องเที่ยวในกระเพาะหมูเรา
ค่ะ เห็นเขาว่ากันว่าตรงนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่เป็นที่ที่คนมอญเขาพักพิงอาศัยกันมาตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์หรือเปล่าคะ
นะ ใช่ใช่กรุงรัตนโกสินทร์สมัยยุคต้นๆก็ตั้งแต่รัชกาลที่สองที่สาม
โอ้
ถ้าท่านมีพระเนตรยาวไกลให้มาสร้างป้อมปราการในที่นี่เพื่อป้องกันประเทศเราทางด้านน้ำอำเภอพระประแดงนี่ก็จะมีประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ป้อมเข้าไปเชิญข้างในโอเคเชิญครับ
ชักอยากจะเห็นแล้วค่ะเข้าได้เลยค่ะ
เงเงอละอาว
มังเงอระอาว สวัสดีภาษามอญ
นะฮะ สวัสดี
คุณลุงปาร์ตเนี่ยเป็นชาวมอญตั้งแต่แรกเลยปะคะ
อ่า ครับผมเป็นชาวมอญตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเป็นมอญหมดทีนี้มอญครั้งแรกที่เข้ามาทำการค้าขายก็ตั้งสมัยกรุงสุโขทัยเมื่อรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงเล็งเห็นว่าพระประแดงเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านทางชายทะเลทรงสร้างป้อมปราการป้องกันข้าศึกทางทะเลเมื่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ก็อพยพมอญที่เข้ามาพึ่งพระโพธิสมภารมาอยู่ที่พระประแดง
อืม
มอญที่มาครั้งนั้นก็คือ เจ้าพญาเจ่ง ก็สถาปนาเมืองพระประแดงใหม่ว่าเมืองนครเขื่อนขันธ์
ที่นี่นะครับถือว่าเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมมอญจริงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการแต่งกายตามวัฒนธรรมประเพณีอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเรือนอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประเพณีต่างๆอย่างเช่นงานศพและอุปกรณ์การละเล่นของชาวมอญครับที่เป็นแบบดั้งเดิมตั้งแต่ชาวมอญได้อพยพเข้ามาอยู่ที่นี่ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญของเส้นทางการปั่นจักรยานของคุ้งบางกระเจ้าเลยนะครับ
คุณลุงคะ นอกจากพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ
ครับ
ที่นี่เห็นบอกว่าเป็นเอ่อถิ่นของชาวมอญใช่ไหมคะ
ครับ
ยังจะมีบ้านที่อยู่อาศัยที่แบบว่าเป็นคนมอญของคนมอญเก่าๆอยู่บ้างไหมคะ
ครับในทรงขนองนี้ก็เป็นชุมชนมอญนะฮะอยู่ตรงข้ามกับวัดเนี่ยนะฮะในพื้นที่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นคนมอญและคนดั้งเดิมครับ
งั้นเดี๋ยวขอตัว
ครับ
ไปดูที่อยู่อาศัยเขาหน่อยแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะ
ครับจมปอนจับจมปอนจมปอนครับ
ค่ะ
และหมู่บ้านมอญนะครับที่น้องแพมกำลังปั่นจักรยานผ่านอยู่นี่นะครับจะสังเกตได้ว่าการปลูกสร้างบ้านนั้นไม่ต่างไปจากเดิมคือมีการยกใต้ถุนสูงมีลานโล่งกว้างเอาไว้ทำพิธีกรรมในวันสำคัญต่างๆของชาวมอญนั่นเองครับ
อ่าอันนี้ก็ถึงปากเกตน้อมเกล้าแล้วนะ อันนี้เป็นลานทำกิจกรรมของอ่าบริษัทห้างร้านหรือว่ากรุ๊ป
ค่ะ อ
ที่มาทัวร์ต้องการที่จะมาทำ
ืม
สัมมนาหรือต้องการที่จะมาเรียนรู้อะไรเนี่ยที่นี่เราจะจัดให้ขอ
ค่ะ อ๋อ จากที่เมื่อกี้ที่พิพิธภัณฑ์เราขับจักรยานกันมา
เอาก็ประมาณสองกิโลเท่านั้นเอง
สองโล
อ่าใช่สองกิโลไม่เกิน
อืมแล้วก็เข้ามาก็เห็นธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยเอาเป็นว่านะคะแพมเนี่ยเป็นมือใหม่หัดปั่นค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม <laughs> ครับ
ตอนนี้เหนื่อยมากแล้วนะคะแพมขอ
อ่า ก็พักเลย
มานั่งพักสัมผัสธรรมชาติท่ามกลางธรรมชาติที่เขียวชอุ่มแบบนี้
อ้าว โอเค ใช่ที่นี่จะเหมาะสมมากเชิญเลยอ่าเชิญข้างในครับ
สูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยแล้วกันนะคะได้ค่ะไปเลย สวัสดีค่ะพี่เปรมปีใช่ไหมคะที่นี่ค่ะมีความเป็นมายังไงบ้างคะเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ที่นี่นะคะเราเรียกว่าอ่าป่าชุมชนเมืองสวนป่าเกตน้อมเกล้านะคะถือว่าเป็นป่าชุมชนเมืองแห่งแรกของประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
อ่าน้องๆจะเข้ามาแล้วจะเห็นความแตกต่างใช่ไหมคะระหว่างถนนข้างนอกกับบรรยากาศข้างในใช่ไหมคะ
คือ คนละเรื่องเลยเพราะว่าถนนข้างนอกคือเป็นเมืองมากๆแต่บรรยากาศข้างในเป็นแบบบ้านที่อยู่ในสวน
มากๆค่ะ
ค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าป่าอะไรอะคะ
อ่าป่าในเมืองนะคะคือโครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการที่เราถูกอนุรักษ์ไว้ให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะจะเห็นจากแผนที่อันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเราจะมีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบตรงนี้นะคะ
ล้อมรอบขอบนี้ค่ะ
อ่าพื้นที่สีเขียวที่เราถูกอนุรักษ์ไว้เนื่องจากโครงการพระราชดำรินะคะท่านอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียว
อืม สีเขียว
แล้วก็ในยุคเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะคะชาวบ้านนะคะเข้าร่วมโครงการโดยขายที่ให้กับรัฐบาลในยุคนั้นนะคะจะเห็นว่าเป็นแปลงไข่แปลงเป็นโฉนดแต่ละแปลงละแปลงอยู่ห้าร้อยกว่าแปลงนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อแล้วที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้คนที่เข้ามาได้ทำบ้างอะคะ
กิจกรรมหลักๆนะคะเรื่องการฟื้นฟูป่าพื้นที่สีเขียวนะคะก็จะให้มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะต้นไม้ที่ทนกับสภาพนิเวศของเรานะคะ
อืม อืม ค่ะ
ที่นิเวศที่นี่จะเป็นนิเวศแบบสามน้ำนะคะ
ค่ะ อืม
ก็มีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ปลูกก็ต้องทนกับนิเวศของเราด้วยค่ะ
อ๋อได้หมดเลย
และอีกอย่างหนึ่งที่นี่นะคะเราใช้เป็นห้องเรียนธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะก็เข้ามาใช้ที่นี่เป็นห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นนิเวศของป่านิเวศของน้ำ
ค่ะ อืม
เรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ใช้ที่นี่ได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
สวนป่าเกตน้อมเกล้าหรือสวนป่าซ่งขนองเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายของการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวของโครงการสวนกลางมหานครตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงต้องการให้บริเวณคุ้งบางกระเจ้าเป็นปอดของคนกรุงเทพนั่นเองครับและในระหว่างที่น้องแพมกำลังเดินชมธรรมชาติอยู่นั้นนะครับเราไปดูเชฟพลอยกันนะครับว่ามีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างในช่วงของ Studio Kitchen by CP